ASICS SPORTSTYLE เปิดตัวคอลเลคชัน Art in Motion Sneaker Limited Edition ผ่านมุมมอง สาม ศิลปิน South East Asia ร่วมดีไซน์ลวดลายสุด Exclusive งานนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเอาใจสาวกเหล่าสนีกเกอร์สายสปอร์ตกันค่ะล่าสุดค่ะ ASICS SPORTSTYLE ค่ะ จัดงานเปิดตัวคอลเลคชัน Art in Motion ค่ะ คอลเลคชัน Limited Edition โดยได้ สาม ศิลปินจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ มารังสรรค์ลวดลายดีไซน์ ลงบนรองเท้าของ ASICS ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอนไอรินค่ะ สถาปนิกสาวชาวไทย โทบี้อาโตะค่ะ และเคนจิไซค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานค่ะ ยังได้ร่วมพูดคุยกับแอนไอรินค่ะ หนึ่งในผู้ดีไซน์งานศิลปะในครั้งนี้ค่ะ ที่ได้มาร่วมบอกเล่าเรื่องราวถึง inspiration ในการทำงานศิลปะในครั้งนี้กันค่ะ และยังได้เหล่า ASICS Brand Advocate ค่ะนำโดยคูเปอร์พัทรประสิทธิ์ค่ะ บูมและวีวิทค่ะ ฟุกพงศพัฒน์ค่ะ อินทัศน์พัทรธรเชนนัชพลค่ะ เบียร์และพีวิทย์และแอนนากรีกค่ะ ที่มาร่วมสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษกับคอลเลคชัน Art in Motion ในครั้งนี้ของ ASICS กันค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปค่ะ งานศิลปะสุด exclusive กันอีกด้วย โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถหาซื้อ ASICS ค่ะ และสำหรับใครค่ะ ที่อยากจะได้รองเท้า ASICS รุ่น Limited Edition Art in Motion ไว้ครอบครองแล้วก็สามารถหาซื้อได้ค่ะที่ทาง ASICS Store ค่ะ และทางออนไลน์ asics dot com กันค่ะ
ดีใจกับดีไซเนอร์ไทยด้วยครับ ที่แบบว่าเออมีความสามารถแล้วก็ได้เอางานดีๆ ผลงานดีๆ มาโชว์ในคอลเลคชันนี้อะครับผม
ที่สนใจแล้วก็ชอบรองเท้าอยู่แล้วก็คือแต่ละคนเนี่ยก็คือมีออกกำลังกายกันหมดเลยเล่นกีฬากันหมดเลยแล้วก็ใน
ครับผม
sport style เนี่ยก็เหมือน ASICS SPORTSTYLE ใช่ไหมครับสไตล์ของแต่ละคนก็จะต่างออกไปดูจากการแต่งตัวหรือว่ารองเท้าอะไรเงี้ยที่ใส่ออกมาก็แต่ละคนก็มี character ต่างกันออกไป
ของผมเนี่ยจะเป็นชอบแนวเอ่อออกกำลังกายก็จะเป็นแนวแบบสปอร์ตนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเวลาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบสะดวกสบายมาก
ครับ อืม
สมัยนี้อะครับคือเหมือนกับชีวิตเราอะเวลาเราใช้รองเท้าเนี่ยก็คือสมมุติการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วก็คือเวลาเราใช้รองเท้าเนี่ยอย่าง ASICS เนี่ยก็คือจะเป็นรองเท้าที่สามารถออกกำลังกายได้ด้วยแล้วก็มีแฟชั่นด้วยครับก็คือเหมือนสามารถใส่ได้ในทุกๆ everyday life เลยใช่ครับผม
ชอบการออกแบบแต่ละแต่ละคนอยู่แล้วครับผมแล้วก็อย่างอย่างที่พี่บูมบอกก็สามารถแบบว่าไปออกกำลังกายได้แล้วก็บางวันอยากจะถ่ายรูปแบบสายแฟร์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับผม
ของผมก็จะเป็นชอบแนวสปอร์ตครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว เป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับผม
พิเศษของคอลเลกชันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่เป็นโมเดลเดิมที่เราเห็นอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของ ASICS อยู่แล้วทั้ง สาม รุ่นนะครับ แล้วก็มีการมาดีไซน์โดยการ create จากศิลปินทั้ง สาม ท่านใช่ไหม
ค่ะ ทั้ง สาม ประเทศเลยค่ะ มีทั้งไทย
สิงคโปร์
สิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย
มาเลเซีย ก็คือเป็นศิลปิน สาม คนจาก สาม ประเทศเลยครับ และแต่ละคนก็จะมีเรื่องราว story ที่ต่างกัน
เหมือนมันก็จะมี culture ของของประเทศนั้นๆมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ จริงๆควรควรมากๆครับ
ใช่ใช่
นี่ไงคือมันไม่ใช่มีแค่ SPORTSTYLE นะครับ มีรุ่นหนึ่งที่เป็นของของคนสิงคโปร์เนี่ย เป็นชาวสิงคโปร์เนี่ยศิลปินชาวสิงคโปร์ก็คือเป็นสปอร์ตด้วยก็คือเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นที่แบบฮิตมากของ
อ่าใช่
ASICS
หนึ่ง
อ่ะ <laughs>
ครับก็ยังไงนะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยก็ที่วางจำหน่ายแล้วที่ประเทศไทย ซึ่ง
ครับ
อยากให้สนับสนุนเพราะว่ามีศิลปินชาวไทยอยู่ด้วย ก็ มันเป็นคอลเลกชันที่พิเศษจริงๆ ก็คือเหมือนที่บอกเลยว่ารองเท้าของ ASICS เนี่ยไม่ได้แค่แบบอ่ะบางอันเป็น SPORTSTYLE ใส่เที่ยวใส่แฟชั่น แต่มันใส่สบายด้วย มันสามารถใส่เที่ยวได้และบางทีแบบเฮ้ยมีออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆวิ่งจ็อกกิ้งหรืออะไรเนี่ยก็ยังสามารถใส่ไปได้ด้วยได้ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Art in Motion นะครับ
ครับ